สวัสดีค่ะ สวัสดีกับวันดอกไม้สวยๆนะคะ อันนี้คือดอกเบญจมาศนะคะ ดอกเบญจมาศสีชมพูออกม่วงๆนิดนึง คือหนึ่งเคยเอาคลิปดอกเบญจมาศมาลงคลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนั้นมันไม่ใช่ดอกเบญจมาศนะคะ มันเป็นดอกเจอบิร่า ซึ่งช่วงนี้หนึ่งมีอาการสติหลุดนะคะ ก็คือค่อนข้างเบลอๆนิดนึงหนึ่งก็เลยค่อนข้างมึนๆงงๆกับ ชีวิตหนึ่งนิดนึงนะคะ ก็วันนี้หนึ่งเอาดอก เขาเรียกว่าเบญจมาศมาฝากนะคะ ดอกเบญจมาศหนึ่งซื้อมาทำไมซื้อไปไหนซื้อให้ใครอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวหนึ่งให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะหนึ่งซื้อมาเป็นช่อแบบนี้เขาเรียกว่า gift bag นะคะ gift bag หนึ่งจะซื้อไปไหนซื้อไปทำอะไรนะคะหนึ่งจะซื้อไปให้เพื่อนนะคะหนึ่งจะซื้อไปให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ เพื่อนที่ทำงานหนึ่งผ่าตัด เขาเรียกว่าผ่าตัดหัวเข่าเนาะ เพื่อนผ่าตัดหัวเข่าแล้วเขาต้องพักอยู่บ้านเป็นเวลา เขาต้องรายงานตัวทุกเดือนนะคะกับที่ทำงานแต่ว่าเขาพักอยู่บ้านประมาณ 4 เดือนหนึ่งคิดว่ามากกว่า 4 เดือนนะคะ เพราะว่าเวลาทำงานมันต้องยืนต้องเดินเนาะเขาก็เลยต้องพักอยู่บ้านแล้วคราวนี้ เขา อยากตัดผมด้วยหนึ่งก็เลย จะไปเยี่ยมเขาด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อดอกไม้ไปให้ด้วยนะคะ ซื้อดอกไม้ไปเยี่ยมด้วย แล้วก็ไปตัดผมให้เพื่อนด้วยนะคะ ดอกไม้สีชมพูหวานๆนะคะ ชมพูออกม่วงๆนิดนึง ร้านนี้จะทำ ช่อดอกไม้สำหรับฝากสำหรับเป็นของฝากได้สวยงามมากเลยนะคะ ก็เขาก็จะเป็นแบบว่ามีหูหิ้วด้วยเนาะ มีหูหิ้วด้วย เดี๋ยวหนึ่งหาหูหิ้วนิดนึง ก็นี่เลย ก็เราซื้อมาเขาก็จะเป็นหิ้วแบบนี้ เมื่อวานหนึ่งซื้อจากที่ทำงานนะคะ เพราะว่าที่ทำงานหนึ่งก็จะมีร้าน ดอกไม้อยู่แล้ว เป็นร้านขายทั้งดอกไม้ขายอาหารด้วยนะคะ ก็คือร้านนี้นะคะ ร้านนี้บอกได้เลยว่าร้านนี้จะขายของค่อนข้าง มีคุณภาพแล้วก็ค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ ก็คือร้าน M&S นั่นเอง แล้วก็หนึ่งก็ซื้อมาเพราะว่าแล้วหนึ่งก็หิ้ววิ่งขึ้นรถบัสนะคะ เพราะว่าหนึ่งเห็นรถบัสมาจอดเมื่อวานหนึ่งก็เลยวิ่งหอบวิ่งขึ้นดอกไม้เอ้ยหอบดอกไม้วิ่งขึ้นรถนะคะ ก็นี่แหละก็คือดอกเบญจมาศสีชมพูนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หนึ่งทำงานบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วหนึ่งก็จะไปเยี่ยมเพื่อนนะคะ แล้วก็จะไปตัดผมให้เขาด้วย ก็นั่นแหละหนึ่งก็เอาแวะเอาดอกไม้แวะเอาดอกไม้มาฝากนะคะ ดอกไม้สวยๆก็เป็นดอกเบญจมาศสีชมพูออกม่วงนะคะ ก็คือเมื่อวานหนึ่งไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายอาหารนะคะหนึ่งก็ไปเจอดอกเบญจมาศเหมือนกัน แต่ว่าหนึ่งเจอพุ่มใหญ่มาก คือแค่กระถางเนี่ย คือกระถางเนี่ยเท่ากับกล่องนี้เลยนะคะ เท่ากับกล่องแล้วก็ดอกไม้นี้เลย คือกระถางใหญ่มาก แล้วก็ดอกไม้ก็จะพุ่มใหญ่มาก คือพุ่มใหญ่อลังการมาก ราคาเท่ากับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ หนึ่งเห็นแล้วหนึ่งก็จะประมาณว่า หนึ่งก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราซื้อกระถางเล็กนิดเดียวกระถางเล็กนิดเดียวราคา5ปอนด์แต่อันเนี้ยใหญ่มากแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าร้านที่หนึ่งซื้อมาเมื่อวานก็คือร้านนี้นะคะ สีไม่มีให้เลือกนะคะ มีแค่สีนี้สีเดียวก็คือหนึ่งเลือกหนึ่งก็เลือกหนึ่งจริงๆอ่ะหนึ่งไม่มีตัวเลือกนะคะ <laughs> ก็คือเขามีสีเดียวแต่ว่าเป็นสีที่เราชอบเนาะหนึ่งก็ชอบนั่นแหละหนึ่งชอบทุกสีที่เป็นดอกไม้นะคะหนึ่งก็เลยเลือกมาก็คือหนึ่งก็เลยเลือกเอาสีนี้มานะคะ ไม่ใช่เลือกหยิบเอาสีนี้มาหนึ่งเลือกเอากระถางที่สวยที่สุดมานะคะ ก็นี่แหละเนาะหนึ่งก็จะไปฝากเพื่อนนะคะ แล้วก็วันนี้จะไปตัดผมให้เขาด้วยหนึ่งก็จะไปประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ แต่ว่าก่อนไปก็จะเอาแวะเอาดอกเบญจมาศมาฝากทุกๆคนก่อนนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนนิดนึงนะคะ ทั้งฝนตกน้ำท่วมไวรัสระบาดอากาศหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วย ก็หนึ่งมีเวลาหนึ่งมีสมาธิมากขึ้นเมื่อไหร่หนึ่งก็จะตามไปตอบคอมเมนต์ทุกๆคนนะคะ ก็นั่นแหละหนึ่งก็อย่างที่หนึ่งบอกว่าช่วงนี้สติหลุด <laughs> สติหลุดบ่อยนะคะ ก็เบลอๆนิดนึงก็รักษาสุขภาพกันด้วย ก็คลิปนี้หนึ่งก็เอาดอกไม้ที่หนึ่งจะซื้อไปฝากเพื่อนที่ทำงานนะคะ เอามาฝากก็คือดอกเบญจมาศนั่นเองรักษาสุขภาพกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ทุกการรับชมนั่นแหละขนาดพูดไปพูดมายังมึนๆงงๆกับตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย